สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับทุกท่านกลับเข้าสู่รายการ History World โลกประวัติศาสตร์กับผมเจษอีกแล้วนะครับผมวันนี้เนี่ยผมมีเรื่องราวที่น่าสนใจมากๆเลยเกี่ยวกับสงครามยูเครนรัสเซียมาเล่าให้ทุกคนได้ฟังกันอีกสักเรื่องหนึ่งนะครับซึ่งเรื่องนี้เนี่ยเรียกได้ว่าเป็นเรื่องที่น่าสนใจมากเพราะว่ามันเนี่ยนะครับผมนอกจากจะสร้างความกังวลให้กับตัวของรัสเซียเองแล้วด้วยเนี่ยมันยังสร้างความกังวลให้กับตัวของประเทศจีนด้วยนะครับมันคือเหตุการณ์ที่ทางกองทัพยูเครนเนี่ยได้ทำการสอยเครื่อง เอส ยู สามสิบห้า เอส ของรัสเซียเนี่ยร่วงแถวแถวเมืองคาคีฟนะครับผมซึ่งเรียกได้ว่าเป็นการสูญเสีย เอส ยู สามสิบห้า เอส ลำแรกในสงครามครั้งนี้เลยนะครับซึ่งรัสเซียเนี่ยแน่นอนแหละครับว่าเป็นกังวลมากๆที่ต้องสูญเสียเครื่องบินที่เรียกได้ว่าเป็นเครื่องบินที่ทันสมัยที่สุดในกองทัพตอนนี้ให้กับการโจมตีของยูเครนเนี่ยแต่ว่านะครับผมสิ่งที่เราอาจจะสงสัยกันก็คือทำไมจีนถึงต้องเป็นห่วงนะครับผมและกังวลด้วยเกี่ยวกับการสูญเสียครั้งนี้ของรัสเซียเรื่องราวมันจะเกิดขึ้นเพราะอะไรเนี่ยนะครับเดี๋ยวเราไปหาคำตอบพร้อมๆกันเลยเมื่อวันที่สามเมษายนปี สองพันยี่สิบสอง นี้เนี่ยนะครับผมทางกองกำลังของยูเครนเนี่ยได้นำคลิปนะครับที่พวกเขาเนี่ยสามารถนะครับสอยเครื่องบิน เอส ยู สามสิบห้า เอส ของรัสเซียที่บินมาด้วยเพดานบินที่ต่ำมากๆเลยจนทำให้นะครับผมถูกจรวดต่อสู้อากาศยานเนี่ยยิงใส่เข้าแต่เราก็ไม่แน่ใจนะว่าเป็นจรวดประเภทไหนมีบางข่าวเนี่ยนะครับผมบอกว่าเป็นจรวดประเภท เอส สามร้อย หรือมีบางสำนักเนี่ยก็บอกว่าเป็นจรวดสติงเกอร์เนี่ยแหละครับผมซึ่งเขาก็เชื่อกันว่าเจ้า เอส สามสิบห้า ลำนี้เนี่ยนะครับผมมันกำลังทำภารกิจที่มีชื่อภารกิจ ซี แอด นะครับหรือว่าภารกิจทำลายอาวุธป้องกันทางอากาศเนี่ยแหละแต่ว่าโดนสอยร่วงซะเองซึ่งหลังจากไอ้คลิปนี้ออกมาเนี่ยนะครับผมก็ได้มีการเผยแพร่รูปซากของเจ้าเครื่องบินลำนี้หลังจากที่มันตกนะครับผมโดยที่นักบินเนี่ยสามารถดีดตัวออกมาได้แต่ว่าโดนจับได้ทีหลังนะซึ่งจากรูปของซากเนี่ยนักวิเคราะห์หลายคนเนี่ยนะครับผมเขาเชื่อว่ารูปนี้เนี่ยจะสร้างความกังวลให้กับรัสเซียและประเทศจีนเป็นอย่างมากเลยเพราะอะไรกันนะครับเพราะเรียกได้ว่าเจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยถือว่าเป็นเครื่องบินที่มีความทันสมัยที่สุดของกองทัพรัสเซียแล้วที่ไม่ใช่เครื่องบิน stealth นะครับผมเป็นเครื่องบินแบบ multirole ธรรมดาเนี่ยซึ่งเดี๋ยววันหลังเนี่ยเราค่อยมาเจาะกันนะครับว่าเจ้า เอส ยู สามสิบห้า ของซูคอยเนี่ยมันเจ๋งยังไงบ้างเดี๋ยวค่อยทำคลิปแยกแต่วันนี้เนี่ยแค่พูดถึงว่าเฮ้ยไอการที่มันตกเนี่ยทำไมมันถึงสร้างความกังวลให้กับประเทศอย่างจีนกับรัสเซียด้วยเพราะเรียกได้ว่าจากรูปของซากเนี่ยนะครับผมมันมีส่วนหนึ่งที่ได้รับความเสียหายน้อยมากๆเลยมันคือส่วนด้านหน้านะครับผมของตัวเครื่องบินซึ่งส่วนด้านหน้าของตัวเครื่องบินเนี่ยมีอะไรอยู่นะครับมันมีพวกระบบเซ็นเซอร์ระบบคอมพิวเตอร์และรวมไปถึงระบบ targeting system ด้วยนะครับผมหรือว่าระบบล็อกเป้าหมายนั่นเองซึ่งเจ้า เอส สามสิบห้า เอส เนี่ยนะครับผมมันมีระบบล็อกเป้าหมายที่เรียกได้ว่าเป็นความลับขั้นสุดยอดของอุตสาหกรรมเครื่องบินรบของรัสเซียเลยคือมันทันสมัยที่สุดแล้วมันสามารถล็อกเป้าหมายนะครับผมและโจมตีเป้าหมายห่างไปในระยะทางที่ไกล มากๆได้เรียกได้ว่าเป็นเทคโนโลยีที่เป็น top secret ของเจ้าเครื่องบินรุ่นนี้เลยนะครับซึ่งถ้ามันร่วงแล้วมันพังไปทั้งหมดเลยเนี่ยนะครับผมมันก็ไม่น่ากังวลสักเท่าไหร่แต่นี่ด้านหน้ามันยังดูเหมือนไม่ค่อยได้รับความเสียหายนะครับน่าจะยังพอซ่อมแซมและเอามากู้เพื่อเอาไปศึกษาและวิจัยได้ซึ่งเขาก็เชื่อว่าทางยูเครนเนี่ยก็น่าจะกู้เจ้าซากเครื่องบินลำนี้เนี่ยแล้วก็ส่งให้กับอเมริกาไปนะครับอ่ะจุดนี้เราก็เข้าใจได้ว่าทำไมรัสเซียเนี่ยถึงกังวลแต่จีนล่ะทำไมจีนนะครับผมถึงเหมือนจะกังวลกับเหตุการณ์ครั้งนี้ด้วยเพราะว่านะครับผมนอกจากรัสเซียที่จะเป็นเจ้าของฝูงบิน Su สามสิบห้า เอส แล้วเนี่ยจีนเนี่ยนะครับผมเป็นประเทศที่สองที่มีเจ้าเครื่องบินลำนี้เนี่ยมากที่สุดแต่นั่นเนี่ยก็ยังไม่แย่เท่าเรื่องที่สองที่เราจะพูดถึงนั่นก็คือทางอเมริกาเนี่ยนะครับผมเชื่อว่าเครื่องบิน เจ ยี่สิบ Mighty Dragon นะครับผมคือเครื่องบินรุ่นใหม่ล่าสุดตัวโหดของจีนเลยเนี่ยก็ได้มีการนะครับผมเอาเจ้าเทคโนโลยี Targeting System ของ Su สามสิบห้า เอส เนี่ยมาทำการ Reverse Engineer นะครับผมหรือว่ามาทำการวิจัยแบบย้อนกลับมาดูว่าแบบเอ๊ะมันทำมาจากอะไรสร้างยังไงแล้วก็เอามานะครับผมเพื่อพัฒนาเป็นระบบของตัวเองเอามาใส่ในเครื่องบิน เจ ยี่สิบ เพราะฉะนั้นถ้าเกิดความลับของเจ้า Targeting System ของ Su สามสิบห้า เอส มันรั่วไหลออกไปมันรู้โน้ตฮาวแล้วว่าทำงานยังไงนะครับมันไม่ใช่แค่เครื่อง เอส สามสิบห้า เอส ของรัสเซียที่จะถูกเปิดโปงนะครับผมมีโอกาสเป็นอย่างมากเลยที่เครื่อง เจ ยี่สิบ เนี่ยอาจจะโดนด้วยเช่นเดียวกันซึ่งนี่ก็เป็นการวิเคราะห์นะครับผมของทางพวกนักวิชาการต่างประเทศนะครับที่ผมเนี่ยเอาไปหาแล้วก็สรุปมาให้ทุกคนได้ฟังกันจริงไม่จริงยังไงเนี่ยแล้วแต่จะพิจารณากันเลยนะครับวันนี้ก็ขอฝากไว้เป็นข้อมูลเล็กๆน้อยๆแล้วกันนะครับผมหากผิดพลาดประการใดหรือขาดตกบกพร่องตรงไหนเนี่ยผมต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยจริงๆนะครับวันนี้ขออนุญาตลาไปเพียงเท่านี้แล้วครับท่านผู้ชมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ